รอแข้งแรงซะด้วยจิ้มด้วยหมัด สัญญาที่ผ่านมาเนี่ยหมัดของสิงห์ดำ เล่นเอา กู้ชาตินี่ <laughs> ก้นเตี้ยไปแล้วยกนี้ จะโดนเพิ่มหรือว่าจะเอาคืนแข้ง โต้บอดีแข้งแล้วทางด้านสิงห์ดำ กู้ชาติขยับขยับสร้างจังหวะ
ไม่ห่างนะคุณเนี้ยคุณก้อง
อืม
ไม่ห่างนะอ่าขวาไปยังยังไม่ถึงอาจิ้มหมัดขวามาทีนึง
เอาละ หมัดแม่นซะด้วยครับทางด้านสิงห์ดำ
อ่า
สัญญาณอันตรายแขนห้อยเมื่อไหร่เอาละมาเกลือจิ้มเกลือครับ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
ฮะ
วางเลยหมัด หมัดมาแล้วกู้ชาติแข้งของสิงห์ดำ
ดูครับ
นี่ครับ มาดูว่าสิงห์นี่ก็คือสิงห์แล้วครับ สิงห์ดำครับวันนี้มาเจอกับกู้ชาติ จะกู้ได้จริงไหมครับโอ้โหแข้งขวา
จะกู้ชาติมาสร้างจังหวะ จ้วงด้วยหมัดแม่ แข้งไปแล้วแข้งของกู้ชาติ
โอ้นี่ครับ
สิงห์ดำขยับ
ต้อนรับ
อืม ฝีมือทั้งคู่แหละครับ แต่หลักๆแล้วนี่กู้ชาติเป็นมวยพันบูแหละครับ
ฮะ
วางแข้งซ้ายขวาเข้าเสียบเข่าขวาขวาอย่าโอ้ยถ้าขวาติดมาไหลแล้วบอกคุณเอ๋ย
มาลัน มาลันดูแกมีไหมมาลันดูแกมีไหม
มาลันดูแกมาแลดูกันมันหมดสมัยครับ
<laughs>
หมูอย่างเดียว
อดิศรจงเหกลางบอกแล้วครับ
เทศกาล เทศกาลกินปลา
แอ
วันนี้ไปกินหมูก่อนไหมอ่า
ไม่รู้ว่ากินปลาแล้วจะออกน้ำเต้าหรือเปล่าครับ
เออหรือจะเป็นกุ้งโอ้ย
ดูครับ
นี่ครับทีมงานสอทอด้วยกันทั้งสองฝั่งครับโอ้ยครับ
เออ กลัวสมไรนะครับ กู้ชาติ
โอ้ยเน้นเลยครับ
กู้ชาติสิงห์ดำขยับจิ้มเลียหมัดฝับด้วยศอกกู้ชาติเตะขวาโอ้ย
เน้นเลยครับ
เอาละครับอย่างนี้
เอาแบบ
โดนไม่
เอาแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วครับ
โดน โดนไม่มีบังนี่ก็มีสิทธิ์ยุบได้เหมือนกันนะครับ
ส่งเอกสารแล้ว
เนื้อหนังมังสารับบ่อยๆรับบ่อยๆไม่ค่อยจะได้หมด สิงห์ดำตีแข้งแข้งคืน โอ้ยดักจังหวะแข้ง ออกซ้ายนิดหนึ่งศอกมาศอกคืนมา ใครจะแข็งใครจะคมเข้าสามเหลี่ยมกรรมการกดแล้วแกะเข้ามา ทำท่าถอนหายใจยาวๆผ่อนนิดนึงกู้ชาติวางแข้งขวา กู้ชาติขยับขยับเตะขวาหลุดโดนหมัด ดีไม่เต็มหมัด นี่ครับ ดึงจังหวะแล้วออกแข้งสิงห์ดำสิงห์ดำ กู้ชาติขยับขยับ หลุดอีกแล้วครับไม่จำ อ่าได้คืนสองเมตร มาเมตรเดิมคืนหลุดอีกแล้ว โอ้ แน่ดูสิเอา โบกไม้โบกมือมั่นใจในผลงานของตัวเองครับ นี่ครับ วันนี้จังหวะของกู้ชาติแม่ ตัวเองไม่ถูกครับกู้ชาติหมดยกสุดท้ายมุมแดง สิงห์ดำสมศักดิ์ก่อสร้างชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกัน